ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมติวเตอร์อ๊อดนะครับจะมา แบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการลบเพื่อน นะอย่างถาวรในไลน์นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนมันเยอะ แต่ไม่มีคุณภาพคำว่าไม่มีคุณภาพก็เหมือนกับ Facebook อะครับก็คือไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเราเลย นะไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับให้คุณมาที่หน้าหลัก ของไลน์นะคุณเข้าไปที่ไลน์เสร็จคุณเข้ามาที่หน้าหลักที่เป็นรูปบ้านนะกดที่หน้าหลัก พอกดที่หน้าหลักนะตรงนี้คุณจะเห็นคุณมีเพื่อนกี่คนเห็นไหมผมส่วนมากผมจะเลือกนะครับ เพื่อนคนไหนไม่มีคุณภาพผมก็จะลบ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 ออกตอนนี้ผมจะมีเพื่อน118คน เราก็กดไปที่เพื่อนนะครับหน้าหลักเนี่ยนะครับเรากดไปที่เพื่อน พอกดไปที่เพื่อนนะครับก็จะมีเพื่อนนะครับนะ เราก็ไล่ไล่ไล่เลยเรามีเพื่อนคนไหนบ้างนะครับนะ หลังจากที่คุณไล่ไล่ไล่เสร็จแล้วนะคุณต้องการจะลบเพื่อนนะสมมติว่าผมจะลบคนคนนี้นะฮะ คนนี้นะไม่มีปฏิสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะฮะสมมตินะ ผมก็กดที่รูปเขานะครับกดธรรมดานะครับไม่ต้องไปแช่นะครับแล้วก็มีคำขึ้นว่าแชทโทร วิดีโอคอลนะฮะแล้วกดคำว่าแชทนะครับ พอกดคำว่าแชทนะครับมันจะเรามองไปข้างบนเห็นไหมครับอันนี้คือผมส่งข่าวไปแล้วนะฮะ แต่ว่าเขาคือ <laughs> ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ทำไงเราก็จะบล็อกเขาอย่างนี้นะสมมติว่าเราจะลบเขาออกจากแล้วกดที่3ขีด อันนี้ผมสาธิตได้ดูนะ พอกดที่3ขีดเสร็จแล้วนะครับเราก็ เดี๋ยวนะฮะแล้วก็กด บล็อกนะครับ พอกดบล็อกแล้วนี่เรายังไม่ได้ลบนี่คือบล็อกไว้เฉยๆนะฮะเรามีสิทธิ์ที่จะปลด เขาเรียกว่า ปลดบล็อกนี่ออกได้นะครับแล้วเราไปที่หัวลูกศรครับด้านบนสุดซ้ายมือนะกด ถอยหลังไปเลยครับถอยหลังไปหน้า <coughs> ของไลน์นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็คุณก็มาที่ หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณจะเห็นรูปเฟืองเห็นไหมครับรูปเฟืองอยู่ตรงนี้ คุณกดรูปเฟืองเลยครับปั๊บนะ แล้วคุณก็ไล่มาคุณจะเห็นเพื่อนคำว่าเพื่อนคุณกดที่คำว่าเพื่อนนะเห็นไหมครับก็จะมีชื่อ ผู้ใช้ที่เราบล็อกไว้คือ1คนก็คือคนนี้เห็นไหมฮะ <coughs> วิธีการนี้เราก็ทำการลบนะเรากดลบเลยถ้ากดลบนี่หมายความว่า เรา ไม่ต้องการเขาเป็นเพื่อนแล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการปลดล็อกเราก็ปลดล็อกตรงนี้แต่ถ้าต้องการลบก็ลบตรงนี้เพราะเขาจะเขียนไว้ว่าถ้าเราจะลบก็คือคุณจะไม่ได้รับข้อความจากผู้ใช้ที่ถูกลบจากผู้ใช้ที่บล็อกไว้ นะฮะ คุณต้องเพิ่มเพื่อนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ค้นหาด้วย ID หรือสแกน QR Code เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าคุณจะลบคุณก็กด ลบ นะหรือว่า คุณจะปลด ล็อกคุณก็กดบล็อกได้เห็นไหมฮะ เพราะนั้นวิธีการก็ง่ายๆแค่นั้นเองคุณก็จะ ไม่มีคนที่คุณบล็อกไว้แต่ถ้าคุณจะบล็อกก็คือคุณต้องการลบก็คือลบไปเลยนะวิธีการง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้สำหรับรายการที่จะลบเพื่อนอย่างถาวรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงมาแบ่งปันนะประสบการณ์ในเรื่องของการลบเพื่อนนะครับที่ไม่มีคุณภาพนะฮะ มีผมดูนะครับที่จะลองลบให้ดูคนหนึ่ง <coughs> คือไม่มีประสิทธิภาพเลยนะ ที่เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผมเลยอย่างเงี้ยนะครับผมก็ จะลบเข้าไปนะครับลบไปลบไปลบไปคนไหนดีคนไหนดีเฮ้นะ ไหนดีนะเราก็ไล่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 โอ้ยคนไหนดีวะ นะครับเราไล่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 นะตกลงว่า ไม่มีเราก็เอาคนเดิม นะหรือว่าคนไหนดีครับผมขอหา นะ ผมก็ลบไปเยอะแล้วนะครับเพื่อนที่ไม่มีคุณภาพ นะไม่มีคือไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผมเลยนะ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผมเลยเนี่ย <coughs> ผมจะดูนะฮะไม่มีปฏิสัมพันธ์ นะกับผมเลย ผมจะทำการลบ <coughs> อย่างเงี้ยคุณทวีชัยช่างแอร์นะผมก็กด นี่ไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยไหมครับไม่มีปฏิสัมพันธ์เลย แล้วก็กด <coughs> นะคุณทวีชัยเดี๋ยวนะครับขอทวีชัยพี่ <coughs> กดไปที่หน้าหลักทวีชัยนะครับกดไปที่แชท เหมือนเดิมแล้วก็กด3ขีด กดบล็อกนะครับแล้วก็ถอยหลังออก ถอย ดีกว่าแล้วก็มาหน้าหลัก มาหน้าหลักแล้วนะครับก็กดที่เฟือง <coughs> นะครับแล้วก็มาที่ เพื่อน นะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <coughs> ดูเพื่อนที่เราบล็อกนี่เห็นไหมบล็อก เป็นไงครับเราก็ทำการลบ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ นี่ก็คือวิธีการลบง่ายๆสำหรับเพื่อนนะครับ ก็คิดว่า ในส่วนตรงนี้ก็คงจะมีประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่นะฮะ ต้องการที่จะลบเพื่อนในไลน์ขอให้ทุกท่านโชคดีครับนะแต่อย่าลืมนะครับในสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ ในเรื่องของ <coughs> YouTube เนี่ยผมก็มี YouTube อยู่ตรงนี้นะฮะ YouTube ตรงนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะช่องของผมนะครับติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์นะครับตรงนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับนะวิดีโอมีมากมายเลยนะครับที่จะให้กับทุกท่านนะเวลาผมทำ วิดีโอขึ้นมาใหม่ๆนะครับคุณจะไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ <coughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องติวเตอร์อ๊อดปั้นออนไลน์ออฟไลน์ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดี